ใครที่กำลังมีเพียงอาชีพเดียว รายได้เพียงแค่ช่องทางเดียวอันตรายมากๆเลย เพราะในยุคต่อจากนี้ไปหารายได้ในรูปแบบใหม่ มันจะเกิดขึ้นไม่มีประสบการณ์ทำไม่เป็นไม่เคยทำมาก่อน มีหลายๆเคสเลยครับที่แคปหน้าจอโทรศัพท์ไม่เป็นเรียนไม่จบนะเป็นคนต่างประเทศนะครับก็สามารถมาสร้างรายได้หกหลักเจ็ดหลักได้นะครับ สวัสดีครับผมเป้ปิยวัฒน์พรหมสอนนะครับหรือ PayPe Indeem นั่นเองนะครับวันนี้นะครับต้องบอกว่าหลายๆคนเนาะเจอกับวิกฤตเจอกับปัญหาเราเจอกับเชื้อโรคระบาดนะครับเมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะครับเมื่อมันเข้ามาตอนแรกเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไม่กี่เดือนเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นถูกต้องไหมครับแล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอดนะครับเรารอครับให้เชื้อโรคเนี้ยมันหายไปนะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันอยู่กับเรามาสองปีแล้วนะมันพัฒนานะครับเนาะมันกลายพันธุ์ไปโอ้โหมากมายหลากหลายสายพันธุ์ทำให้เราเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับทั้งเรื่องของการใช้ชีวิตทั้งเรื่องของการหารายได้นะครับผมนะทุกคนเนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่ได้รับผลกระทบตรงนี้หนักมากๆเลยไม่ใช่แค่ในประเทศไทยครับแต่ต้องบอกว่าทั่วโลกเลยด้วยกันนะครับการใช้ชีวิตของเราก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะครับเราไม่สามารถออกไปทำงานนอกบ้านได้ไปทำกิจกรรมได้นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือนะฮะเราก็จะต้องทำไงฮะ work from home ใช่ไหมครับอ่า ทางบริษัททางเจ้าของธุรกิจต่างๆก็พยายามที่จะหาวิธีการนะครับเนาะที่จะทำให้บริษัทเนี่ยอยู่ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้งานเนี่ยมันยังคงเดินได้อยู่นะครับเนาะก็อาจจะมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับในช่วงของวิกฤตนะโรคระบาดที่ที่เกิดขึ้นนี้นะครับหลายๆบริษัทนะครับอาจจะลดจำนวนพนักงานลดการจ้างพนักงานลงนะครับแล้วไปทำการอะไรครับ จ้างครับผมจ้างคนที่ทำงานเป็นฟรีแลนซ์ครับในการที่จะมารับงานเป็นจ็อบๆไปนะครับนะถ้ารับงานแล้วนะครับมีผลงานที่ดีนะครับเขาก็จ้างต่อแต่ถ้าผลงานไม่ดีเขาก็ไม่จ้างต่อนะครับหาคนใหม่นั่นเองนะครับและนั่นนะครับเนาะก็จึงจึงเป็นเขาเรียกว่าวิกฤตนะครับแน่นอนที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าวันนี้เนี่ยใครที่กำลังมีเพียงอาชีพเดียวมีเพียงรายได้เพียงแค่ช่องทางเดียวอันตรายมากๆเลยนะครับเนาะเพราะในยุคต่อจากนี้ไปสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือนะครับการ หารายได้นะครับในรูปแบบใหม่นะครับมันจะเกิดขึ้นนั่นก็คือเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับเทคโนโลยี Metaverse นะครับบล็อกเชนต่างๆนะครับเนาะหรือแม้กระทั่งในส่วนของตัว Machine นะครับที่มันจะเกิดขึ้นนะที่มันสามารถมาแทนแรงงานมนุษย์ได้มีหลายหลายที่เลยครับที่เริ่มใช้ตรงนี้แล้วโดยเฉพาะในประเทศจีนนะครับมีเขาเรียกว่าคลังสินค้าเนาะที่มีการคัดแยกพัสดุนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้คนเลยแต่ใช้ robot ในการที่จะ คัดแยกนะครับเนาะแล้วก็มีเทคโนโลยีนะครับในการที่จะขับเคลื่อนนะครับโดยไร้คนขับนะครับทั้งแท็กซี่เอ่ยทั้งเรื่องของโดรนนะครับนะต่อไปไม่ต้องมีคนขับเครื่องบินนะครับก็ได้นะครับเราสามารถใช้โดรนในการขนส่งคนหรือในการสัญจรได้แล้วในอนาคตนะครับรวมไปถึงแท็กซี่ก็เหมือนกันนะครับเนาะก็ไม่จำเป็นต้องมีคนขับอีกต่อไปนะครับก็สามารถที่จะใช้ในเรื่องของการควบคุมนะครับผ่านระบบ เอ ไอ ผ่านสัญญาณดาวเทียมนั่นเองนะครับเทคโนโลยีเหล่านี้จะเข้ามาแทนที่จะเข้ามา disrupt นะครับในเรื่องของการทำงานการใช้ชีวิตของพวกเราอย่างมากเลยนะครับและวันนี้ครับสิ่งที่ผมอยากจะมาบอกก็คือว่า ถ้าวันนี้เนี่ยเราเป็นคนหนึ่งที่อาจจะตามเทคโนโลยีหรืออาจจะยังไม่เข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยีก็ตามสิ่งที่เราทำได้วันนี้ครับคือเราจำเป็นจะต้องมีรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทางนะครับหรือสองช่องทางขึ้นไปนะครับและธุรกิจนะครับเนาะที่เราจะพูดถึงนะกันในวันนี้ก็คือในเรื่องของธุรกิจ Network Marketing นั่นเองนะครับซึ่งถามว่าเอ้ยทำไมต้องพูดถึง Network Marketing นะครับก็เพราะว่านะ Network Marketing เนี่ยนะครับเป็นธุรกิจที่อยู่บนเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตของมนุษย์นะครับเนาะมนุษย์ต้องกินเนาะต้องเอ่อใช้สินค้านะครับต้องใช้ผลิตภัณฑ์นะครับเป็นปกติอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีอีกอาชีพหนึ่งนะครับในสมัยก่อนเราอาจจะต้องไปลงทุนเนาะอาจจะต้องไปเปิดหน้าร้านทำนู่นนี่นั่นนะครับแต่ในยุคนี้นะครับด้วยนะฮะ ระบบต่างๆนะครับเขาเรียกว่าระบบพื้นฐานที่มีนะครับทั้งอินเทอร์เน็ตทั้งในเรื่องของ การเงินนะครับที่สามารถผ่านออนไลน์ได้ตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เราสามารถทำในเรื่องของตัว งานที่เป็น Network Marketing ได้ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเนาะแล้วเอ้ยทำไมต้องเป็น Network ด้วยล่ะก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า อย่างที่บอกเนาะว่ามันอยู่บนพื้นฐานของการกินการอยู่การใช้ของ มนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของนะการที่บอกว่าเราจะสร้างระบบ network ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยนะครับมันเลยทำได้ง่ายนะครับเนาะมันเลยทำได้ง่ายนะครับเพราะว่าถ้าวันนี้นะมนุษย์เรานะครับไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรก็ตามสิ่งที่คนนะครับยังคงต้องกินต้องใช้คือสินค้าอุปโภคบริโภคนั่นเองนะครับและแน่นอนนะครับเราลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับ ก่อนวิกฤตเกิดขึ้นนะเราก็เริ่มเข้าสู่การช้อปปิ้งออนไลน์กันอยู่แล้ว และยิ่งหลังวิกฤตเกิดขึ้นนะครับหรือในขณะนี้เราก็ยังคงช้อปปิ้งออนไลน์กันอยู่เป็นปกติและคำถามก็คือว่าพี่ๆคิดว่าหลังจากวิกฤตผ่านไป การซื้อนะครับการบริโภคสินค้าหรือการสร้างรายได้จากธุรกิจประเภท Network Marketing หรือออนไลน์เนี่ยนะครับจะน้อยลงหรือมากขึ้นครับคำตอบคือมากขึ้นนั่นเองนะครับเนาะและวันนี้นะฮะสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่ามีหลากหลายธุรกิจที่เป็น Network Marketing เกิดขึ้นมากมายและในประเทศไทยนะครับก็เรียกว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะแต่วันนี้สิ่งที่ผมจะมาพูดถึงก็คือเรื่องของธุรกิจที่ชื่อว่า Indeem นั่นเองนะครับทำไม Indeem ถึงน่าสนใจทำไม Indeem ถึงเราจำเป็นจะต้องรู้จักกับตัวธุรกิจนี้นะครับอันดับแรกเลยนะฮะในตัวธุรกิจ Indeem นะครับซึ่งนำโดยประธานบริษัทนั่นก็คือคุณก้องอัครรัตน์นิติพลนั่นเองนะครับซึ่งเป็นประธานนะครับบริษัท Indeem Group นะเป็นทั้งพิธีกรนะครับเป็นทั้งเจ้าของบริษัทเป็นเจ้าของธุรกิจหลายหลายอย่างเลยด้วยกันนะครับแล้วก็สัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จมาเรียกว่า สองพัน กว่าคนแล้วนะครับเนาะเพราะฉะนั้นในเรื่องของประสบการณ์นะครับในเรื่องของนะวิสัยทัศน์นะครับที่จะช่วยให้คนเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นมีรายได้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ partner นะครับที่เข้ามาร่วมกันกับบริษัท Indeem เนี่ยนะครับซึ่งเป็น connection ในทีมของผู้บริหารเป็นทีมของคุณก้องบ้างนะครับก็เป็นบริษัทมหาชนส่วนใหญ่เลยนะครับผมนะซึ่งต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็นข้อดีแล้วก็สิ่งที่โดดเด่นมากๆนะครับแล้วตอนนี้นะครับเราต้องบอกว่า Indeem เนี่ยก็มุ่งเน้นไปทางการบริโภคสินค้านะครับการสร้างรายได้นะครับรวมไปถึงนะเทคโนโลยีนะครับที่เกี่ยวกับบล็อกเชนด้วยนะครับก็จะมีเหรียญนะครับเป็นโทเค็นนะครับต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในธุรกิจ Indeem อีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเราโดยเฉพาะเหรียญ แอน Token นะครับนะใครที่นะชอบในเรื่องของการเทรดชอบในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับตัว แอน เนี่ยนะครับน่าจะเป็นคำตอบให้กับทุกคนได้แน่นอนไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือนะครับการทำงานแล้วก็แผนธุรกิจนั่นเองนะครับแผนธุรกิจในตัวของ Indeem เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแผนธุรกิจที่น่าสนใจแล้วก็ให้ผลตอบแทนที่เหมาะสมนะครับคุ้มค่านะครับกับการที่เราได้ลงมือทำแน่นอนนะครับต่อมากกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป็นส่วนของเอ่อการตลาดที่จะนำมาให้กับสมาชิกที่เข้ามาร่วมกับธุรกิจนะครับเนาะและยังมีเขาเรียกว่าวิธีการสร้างรายได้แบบค่อนข้างที่จะหลากหลายช่องทางเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงทางผู้บริหารเนี่ยก็ใส่ใจนะครับแล้วก็ไม่ได้มองเอ่อคนที่เข้ามาร่วมธุรกิจเนี่ยเป็นแค่สมาชิกแต่มองเป็นหุ้นส่วนร่วมกันกับบริษัท Indeem นั่นเองนะครับเนาะแล้วนะครับหลายๆคนนะฮะที่ได้มาดูคลิปนี้ผมก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่า อาจจะมีความกังวลเนาะอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะธุรกิจที่เป็น network เครือข่ายแบบเนี้ยนะครับมันสำเร็จได้ยากมันมีคนสำเร็จน้อยเหลือเกินนะครับและบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันคือแชร์ลูกโซ่หรือเปล่านะครับอ่าซึ่งต้องบอกว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยไม่ประสบความสำเร็จในธุรกิจแบบนี้มาเหมือนกันนะครับแต่พอเราได้ลองเข้ามาทำนะครับปรากฏว่า สิ่งที่เราเข้าใจในสมัยก่อนเนี่ยนะครับกับตอนนี้เนี่ยนะครับมันแตกต่างกันเหลือเกินนะและผมก็เข้าใจแล้วครับว่าทำไมนะครับเมื่อก่อนนะมันถึงทำแล้วประสบความสำเร็จได้ยากและตอนนี้ทำไมเราถึงทำแล้วสามารถประสบความสำเร็จได้ง่ายนะครับเพราะนะครับอินดีมนะครับ มีสโลแกนที่บอกว่าความสำเร็จของคุณคืองานของเรานะฮะซึ่งนะครับในส่วนของตัว Indeem เองเนี่ยเขาก็มีระบบนะครับในการ training นะครับในการพัฒนาในการเรียนรู้นะครับรวมไปถึงนะครับยังมีเครื่องมือนะครับที่ให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้งานได้เลยนะครับเนาะยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการสอนทำเพจนะครับสร้างวิดีโอรูปภาพนะครับสอนทำ ad โฆษณานะครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆอีกมากมายนะครับคนที่บอกว่าเอ้ยไม่มีประสบการณ์ทำไม่เป็นไม่เคยทำมาก่อนก็สามารถทำได้มีหลายๆเคสเลยครับที่เรียกว่าแคปหน้าจอโทรศัพท์ไม่เป็นนะครับเรียนไม่จบ พูดไทยไม่ชัดนะครับนะเป็นคนต่างประเทศนะครับก็สามารถมาสร้างรายได้กับธุรกิจอินดีมเนี่ยนะครับหกหลักเจ็ดหลักได้นะครับในธุรกิจอินดีมเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะทำได้ทำง่ายแล้วก็ได้เร็วได้จริงแล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ตรงนี้แบบมั่นคงได้ด้วยนั่นเองนะครับก่อนที่จะเข้ามาในธุรกิจนี้นะครับตัวผมเองเนี่ยก็เคยผ่านนะครับในธุรกิจ network นะครับรวมไปถึงนะเคย ลงทุนในเรื่องของการทำ ธุรกิจของตัวเองนะครับเป็นผู้ประกอบการทำแบรนด์ สินค้านะครับเป็นเครื่องสำอางของตัวเองก็ลงทุนไปหกหลักนะครับเนาะก็ปรากฏว่านะครับด้วยความที่เราก็ไม่มีประสบการณ์ไม่มีความเข้าใจในเรื่องของการตลาดนะครับเนาะก็เข้าไปทำก็ปรากฏว่าไปไม่รอดนะครับผมนะก็สุดท้ายนะครับเนาะก็สูญเงินไปนะครับแล้วก็ช่วงจังหวะพอดีนะครับก็มาเจอกับ คลิปวิดีโอของคุณก้องนะครับนะตอนแรกก็ไม่เข้าใจครับว่าคุณก้องพูดถึงอะไรนะครับนะในธุรกิจอินดีมนะครับก็พูดประมาณว่า เป็นการช่วยผู้ประกอบการให้มีตลาดในการที่จะกระจายสินค้านะครับไปไปทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับแต่ด้วยนะครับ <coughs> จังหวะดีโอกาสดีนะครับได้ไปเจอกับคลิปวิดีโอที่อธิบายในเรื่องของแผนธุรกิจนะครับมันเลยทำให้ผมเข้าใจนะครับในการที่จะเข้ามาในธุรกิจนี้เพราะว่าเรามองดูเนี่ยนะครับมันเป็นโอกาสมากๆเลยนะครับเนาะเพราะ ในตัวของธุรกิจนี้นะครับเนาะเราอาจจะ ใช้วิธีการในการที่จะสร้างกลุ่มผู้บริโภคขึ้นมานะครับโดยที่มีการบริโภคสินค้ากันภายในกลุ่มนะครับเนาะแล้วก็แบ่งปันผลกำไรกลับคืนไปนะครับโดยที่วันนี้ บางทีเนี่ยผมอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งขายสินค้าเลยก็ได้แต่สามารถสร้างรายได้จากการบริโภคสินค้านะร่วมกันของทุกๆคนนั่นเองนะครับเนาะและปัจจุบันนี้นะครับผมก็สร้างรายได้จากธุรกิจนี้มาประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทแล้วนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ใครที่อาจจะได้ดูคลิปนี้อยู่นะครับเนาะที่ กำลังอยากที่จะมีกระเป๋าที่สองนะธุรกิจที่สามนะครับหรือนะครับมีธุรกิจที่จะสำรองให้กับตัวเราให้กับชีวิตเราให้กับครอบครัวของเรานะครับธุรกิจอินดีมนะครับ มั่นใจเหลือเกินว่าจะเป็นคำตอบแล้วก็สามารถที่จะทำให้พี่ๆนะครับรอดพ้นทุกวิกฤตได้แน่นอนตัวผมเองนะครับเนาะก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะครับเนาะแล้วก็มีพี่ๆที่ประสบความสำเร็จหกหลักเจ็ดหลักหลายคนเลยทีเดียวนะครับผมใครที่สนใจก็ทักคอมเมนต์กันมาในคลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ